ครับ สวัสดีครับ ผมช่างป๋อวันนี้จะ มาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเปิดคมมีดใหม่นะครับ เล่มนี้เป็นมีดใหม่ ทรงโบวี่ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ด้ามและก็ฟักเป็นไม้ พยุง คอมีดเป็นทองเหลืองและจะมีจะมีกัด ทองเหลือง และก็ ตรงนี้จะมีทองเหลืองด้วยนะครับ ตรงฝักนี้ เล่มนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ลูกค้าที่สั่งมีดเล่มนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ เขาต้องการเล่มใหญ่ๆนี่เพราะว่าที่โน่นเขา จะใช้สับกระดูก กวางพวกนี้นะครับ วิธีการเปิดโคมของช่างป๋อก็คือได้กล่าวไปหลายๆครั้งแล้วว่า หลังจากชุบโคมเสร็จแล้วจะไม่ไม่มีการเจียมใบมีดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องรับอย่างเดียวนะครับ วิธีรับก็คือเราจะต้องตั้งให้มันแน่นนะครับ <coughs> เห็นรับมีด อันนี้เป็น <coughs> เห็นรับมีด ของโรงงาน แต่ว่าอาจจะไม่มีขายตามตลาดนะครับ นี่เป็นหินหยาบ ใช้รับ รอบแรกหรือว่าเปิดคมนะครับ เราต้องตั้งให้มันแน่นนะครับ เราต้องมีน้ำหยกใช้ใส่น้ำเกลือด้วยนะครับ ตามที่ผมได้ กล่าวไปหลายๆครั้งแล้วว่าการรับมีดนั้นต้องตรงฉากนะครับ ตรงฉากไม่ต้องเอียงเลยนะครับ แล้วก็ใบมีดต้องเลยจากก้อนหินนี้มานะครับ ต้องเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไปฝั่งโน่นก็ใบมีดต้องเลยก้อนหินไปด้วยนะครับ ข้อดีของการรับมีดให้มันเลยก้อนหินก็คือรักษาใบมีดของเรานี่ให้เสมอ แล้วก็ เห็นรับมีดของเราให้มันเสมอกันนะครับ ไม่ต้องเว้านะครับ ป้องกันให้เห็นเว้านะครับ ถ้าเรารับตรงกลางนี้จะทำให้เห็นของเราเว้าแล้วก็ใบมีดของเราเสีย และก็เวลาที่เรารับมีด ไม่ต้องยกสังขึ้นให้สูงนะครับ ประมาณประมาณห้าถึงสิบองศาเท่านั้นนะครับ ยกสันมีดนะครับ สันมีดตรงนี้นะครับ ยกประมาณห้าถึงสิบองศาเท่านั้นนะครับ หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปมีดใบมีดของเราก็จะบางพอและก็ คม เอาให้คมจากใบนี้แล้วนะใบหินหยาบนี่นะครับ แล้วพอคมแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ต้องเปลี่ยนเป็นหินธรรมชาติหรือว่าหินมันปูนะครับ หินมันปู ซึ่งเป็นใบนี้นะครับนี่เป็นหินธรรมชาติหินมันปูนะครับ เวลารับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันกับไอหินหยาบนะครับเราต้องรับให้มันเลยจากหินไปนะครับ นี่เป็นหินมันปูที่ทำให้เหตุผลที่มารับตรงนี้ก็คือทำให้มีดของเราทนต่อการใช้งานนะครับ มีดไปแหลมนี้ค่อนข้างจะอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ยางในนะครับยางในมาจับ ปลายแหลมตรงนี้นะครับ มีดที่จะคมหรือไม่คมนั้นมาลองเหลา ดินโสหรือว่าโสสีนี่ถ้าถ้าเข้าก็คือมีดคมนะครับ ถ้าเรามาเหลาไม่เข้าก็คือมีดไม่คมนะครับ หลังจากรับคมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ได้มีดที่คมแล้วนะครับแล้วก็จะไปลงไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่เป็นเล่ม โบวี่ขนาดสิบห้านิ้วนะครับ ครับนี่คือการลงมีด ใหม่ๆนะครับ หลังจากเปิดคมแล้วจะมาลงตัด อันนี้เป็นป่ายูคานะครับแล้วต้นไม้ตัวนี้คือเกิดตามธรรมชาติ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นไม้กระพี้เขาคอยนะครับ มีดเล่มนี้ค่อนข้างหนานะครับแล้วก็มีน้ำหนัก เหมาะสมกับคนที่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ไม้ตัวนี้กินเป็นไม้ดีดกิ่งกระพี้เขาคอยนะครับ ครับนี่คือ เศษไม้ ชิงชังนะครับ สีสีชมพู ไม่ไม่มีไม้เนื้อแข็งให้ผมลงนะครับมีเล่มนี้ครับเป็น มีดใหม่นะครับ ผมจะมาลงไม้เนื้อแข็งนะครับนี่เป็นชิ้นเล็กๆของไม้ชิงชังค่อนข้างแข็งแข็งมากครับ เป็นไม้ชิงชังแข็ง ใบมีด